ทุกคนมีองค์บารมีของตน องค์บารมีมีสติปัญญาแต่ละระดับชั้นทำไม่เหมือนกัน ครูปุ๊ยบอกว่าทุกท่านมีญาณบารมี ถ้าหากข้าพเจ้าพึงเป็นผู้รู้แจ้งประโยชน์สูงสุดก่อนแล้ว จะต้องไปอยู่ในนรกอเวจีในเวลาต่อมา ข้าพเจ้าไม่อาจละทิ้งความเพียรได้ ข้าพเจ้าไม่ล้มเลิกความตั้งใจ เพื่อเป็นพระสัพพัญญูโดยเด็ดขาด พอมารู้ตัวอีกที คนที่อยู่คบด้วย คนที่สัมพันธ์ข้างๆ ไม่ได้พาให้วิญญาณเจริญในธรรม มารู้ตัวอีกที เสียเวลาไปอีกชาติ มัวแต่กินแต่เที่ยว มัวแต่สวย ไม่มีประมาณตน เรียนทุกเรื่อง รู้ทุกสิ่ง ยกเว้นรู้ตน มารู้สึกตัวก็ปาไป ห้าสิบ ปี ชาติมนุษย์ เสียชาติเกิด เพราะสังขารไม่อำนวย ใช้ชีวิตแบบนี้จะมีประโยชน์อะไร หากไม่ใช้ชีวิตแบบลึกๆ แล้วคนคนหนึ่งจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้อย่างไร มันเป็นไปไม่ได้ น่าเสียดาย นั่นคือสิ่งที่พวกเราส่วนใหญ่ทำ นั่นคือใช้ชีวิตที่เราไม่สนใจ ทำสิ่งที่ไม่สำคัญกับเรา สิ่งต่างๆที่แทนที่จะยกระดับจิตวิญญาณของเรา ช่วยให้เราแผ่ปีกแห่งจิตสำนึกของเรา กลับสร้างภาระให้กับตัวเองด้วยปัญหาต่างๆนานา เรากำลังทำอะไรอยู่ เราไม่เคยพบพุทธะเลย เราศึกษาคนเดียวได้อย่างไร โลกนี้สร้างศิษย์ สร้างครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์เป็นสิ่งสำคัญสำหรับการถ่ายทอดความรู้ในทุกแขนง ถือว่าเป็นอริยบุคคลที่ควรเคารพบูชาอย่างยิ่ง โดยเฉพาะครูบาอาจารย์ที่นำคำสอนของพระเจ้าลงมาสั่งสอน เป็นสื่อสอน เป็นบุคคลที่ควรเคารพ เป็นผู้ปลุกจากอวิชชาให้ตื่นขึ้น ชีวิตคือสิ่งที่เราเลือก ตามทางก็จริง นั่นคืออัตตา แต่คำสอนอันประเสริฐคือเราต้องเลือกที่จะเดินเข้าทางของช่องแสงสว่างเท่านั้น เรายังไม่ชำนาญพอที่จะมีแสงสว่างของตนเอง จึงต้องเดินตามครูบาอาจารย์ ทุกคนมีองค์บารมีเหมือนกันทุกคน แต่องค์อื่นที่จะมาลงทรงไม่มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ ทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัว ไม่มีอำนาจใดในการกระทำให้มนุษย์ตกอับ ไม่มีเทพเจ้าตนใดแกล้งมนุษย์ มีแต่กรรมและความขี้ขลาดตาขาวของเราเอง ผู้คนเข้าสู่เส้นทางมาพบเราโดยอิงจากการสั่นสะเทือน ผู้คนออกจากเส้นทางของเราโดยอาศัยการสั่นสะเทือน ในทำนองเดียวกัน ผู้คนจะพบคุณตามการสั่นสะเทือน ผู้คนเดินทางเข้าและออกถนนของคุณโดยอาศัยการสั่นสะเทือน วางใจการเผยแผ่แบบออร์แกนิกของการเดินทางของคุณ ถ้าเขาสั่นสะเทือนความรู้สึกตามระดับอารมณ์ในแต่ละวัน แผงวงจรความลับนี้จะผูกหรือพรากกันและกันเอง โปรดอยู่ในโหมดบันเทิงจิต โปรดอยู่ในคลื่นการต้องการพบเทวดาประจำตัว คุรุครูบาอาจารย์อยู่ในช่องนั้น อนัตตาแปลว่าไม่ใช่ตัวตน มีความหมายว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีความหมายแห่งความเป็นตัวเป็นตน ไม่มีลักษณะอันใดที่จะทำให้เรายึดถือได้ว่ามันเป็นตัวเราของเรา ถ้าเห็นอย่างแจ่มแจ้งชัดเจนถูกต้องแล้ว ความรู้สึกที่ว่าไม่มีตนจะเกิดขึ้นเองในสิ่งทั้งปวง แต่ที่เราไปหลงเห็นว่าเป็นตัวเป็นตนนั้น ก็เพราะความไม่รู้อย่างถูกต้องนั่นเอง กายทิพย์ไม่มีในพระพุทธเจ้า อย่าไปอ้างถึงท่าน กายทิพย์ไม่มีในหนังสือ กายทิพย์ไม่มีในบันทึก กายทิพย์มีอยู่กับตนฝากไว้ในอากาศ ถ้าจะรู้จักวิญญาณตนต้องค้นที่ตนไม่มีบันทึกในตำราใดเป็นมรรค คำสอนที่ตรงต่อจิต หลักการทั้งหลายนำไปปรับใช้ได้จริง ความเป็นจิตวิญญาณยังหมายถึงการเดินทาง การเดินทางเพื่อการค้นพบตนเอง ซึ่งมิได้เป็นเพียงการกลับเข้าไปสู่ภายในเท่านั้น เพราะในท้ายที่สุดเราจำเป็นต้องออกมาสู่การตระหนักรู้ของการเชื่อมโยงกับมนุษย์ทุกคน และรับรู้ถึงบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเราเอง เพื่อความไม่สับสน เราต้องแยกแยะระหว่างศาสนาและความเป็นจิตวิญญาณ เพราะสองคำนี้ไม่จำเป็นต้องมีความหมายที่เหมือนกัน คนบางคนอาจมีความเป็นจิตวิญญาณแต่ไม่เคร่งในศาสนา และบางคนอาจจะเคร่งศาสนาแต่ไม่ใช่ผู้ที่มีความเป็นจิตวิญญาณ จงให้จิตของเธอเป็นผู้รู้ผู้สังเกต จงทำให้ชีวิตและการปฏิบัติเป็นหนึ่งเดียวกัน ในห้วงเวลาแห่งความตาย จงอย่าได้มีความคิดใดๆค้างคา อย่าได้อับอายอดสูในตัวเธอเอง นี่คือแก่นคำสอนของการปฏิบัติทั้งหลาย ในท้ายที่สุดเมื่อเวลาแห่งความตายมาเยือน จงปล่อยวางทรัพย์สมบัติใดๆที่เธอครอบครองให้หมดสิ้น อย่าได้ยึดมั่นแม้แต่ธรรมะเอง ถ้าทำดีก็เป็นความดี เป็นสีมงคลแก่ตัว ถ้าทำชั่วก็เป็นความชั่ว เป็นกาลี เป็นอัปมงคลแก่ตัว เมื่อกล่าวให้กว้างออกไป โลกต้องพึ่งความดีของคนดีทั้งหลาย จึงเกิดความสุขความเจริญ ส่วนความชั่วของคนชั่วทั้งหลายเป็นเครื่องทำลายโลก ละเหตุแห่งทุกข์เป็นสุขในที่ทั้งปวง ของเก่าที่มีญาณบารมีคือของเก่าของดวงวิญญาณเรา จุดหนึ่งจุดที่สำคัญที่จะเป็นผู้รู้ ให้เรารู้จักความจริงของญาณบารมี เป็นของสูง สูงมาก แม้กระทั่ง ช่วยให้วิญญาณบรรลุธรรมชาติได้ ถ้าเอาจริง ตัวเราเองคือต้นเหตุแห่งกรรมทั้งปวง แก้กรรมต้องแก้ที่ตน ขอให้ท่านมีโอกาสกู้ญาณบารมีเดิมกลับ และเดินวิชาให้แจ้ง ชีวิตเป็นอัญมณี เป็นสิ่งที่น่าศึกษาที่สุด จงให้จิตของเธอเป็นผู้รู้ผู้สังเกต จงทำให้ชีวิตและการปฏิบัติเป็นหนึ่งเดียวกัน เวลาสำหรับผู้รักษาและช่วยเหลือวิญญาณทุกคนที่จะปลดปล่อยภาระของการพยายามรักษาให้ความรู้ บอกทางผู้ที่ปฏิเสธที่จะรักษาตัวเอง ไทม์ไลน์ของการพยายามปลุกผู้อื่นกำลังจะหมดอายุลง ถึงเวลาที่จะใส่พลังงานและความพยายามของเราในสถานการณ์ โปรดเลือกเฉพาะผู้คนที่สอดคล้องกับการเดินทางของเราในขณะนี้ เมื่อคุณเข้าใจว่าวิญญาณของพระพุทธเจ้าไหลผ่านตัวคุณ คุณจะเข้าใจด้วยว่าทุกสิ่งรอบตัวคุณคือจิตวิญญาณ การฝึกฝนอบรมจิตจะทำให้อัตราเร็วของจิตมีมากขึ้นเป็นขั้นเป็นตอน ดังนั้นยามที่จะน้อมจิตไปทำการใด ทำการหนึ่ง แล้วก็สามารถทำได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น การรู้เท่าทันอารมณ์ก็ต้องอาศัยความว่องไวที่สูง จึงต้องเป็นภาวะของจิต จิตที่หยุดนิ่งเป็นสมาหิโต เมื่อยังมีลมหายใจให้ใช้ร่างกายนี้ด้วยสติ ให้บารมีวิญญาณสูงยิ่งยิ่งขึ้น เมื่อร่างตายแล้วโอกาสทำดีจะไม่มีอีก ชีวิตนี้ที่มีอยู่เพราะยังมีลมหายใจ ยืนมองตัวเองวันนี้เวทนาวิญญาณ ปิดอบายภูมิให้ได้ เมื่อพบเจอเหตุการณ์ใดๆในชีวิต ให้ถือบทเรียนเหล่านั้นเป็นครู เป็นครูชีวิตให้เรารู้ดี รู้ชั่ว ถ้าเราเดินตามทางเราจะไม่หลงทาง แต่ถ้าหากเราคิดว่าเราจะเดินเข้าป่า กรุณาเอาเข็มทิศและแผนที่ไปด้วย สติและปัญญา ให้ทุกท่านได้มีโอกาสเจอเทวดาประจำตัวด้วยตนเอง มีโอกาสปฏิบัติจิตและวิญญาณสู่ความประพฤติสูงสุด ปัญญาวิญญาณอย่างเดียวเท่านั้น ที่จะช่วยให้ท่านประสบความสำเร็จในชีวิต สิ่งอื่นที่ท่านกำลังแสวงหานอกเหนือจากจิตวิญญาณแล้ว เป็นของปลอมทั้งสิ้น จะเสียเวลาในการไขว่คว้าลม การเดินทางทางจิตวิญญาณทุกครั้งมีความท้าทายในการเอาชนะ ความท้าทายเหล่านี้ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อทำลายจิตวิญญาณของตัวเอง ตรงกันข้าม พวกเขาได้รับการออกแบบมาเพื่อความแข็งแกร่งให้กับผู้ที่แสวงหาทางจิตวิญญาณ นำเขาไปสู่เส้นทางที่ถูกต้องโดยเอาชนะพวกเขาทีละคน การใช้ความคิดเพื่อควบคุมพลังงานอาจฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์ แต่จริงๆแล้วมันเป็นความลับที่สงวนไว้สำหรับผู้ประทับจิตจำนวนน้อยมาก ปริมาณพลังงานที่ความคิดง่ายๆสร้างขึ้นนั้น ไม่มีใครเทียบได้ นี่คือวิธีที่คุณสามารถสร้างและควบคุมพลังงานจากแนวความคิด ขอขอบคุณเพจครูปุ๊ย เดอะแองเจิ้ล The Angel Spiritual มาณที่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ